แต่ไม่สามารถมองเห็นด้านหลัง รถต่อตรงนี้ครับผม
ครับมอไซค์เหรอครับ
อ่าได้เลยครับถ่ายเลยครับผมสวัสดีครับผม
อ่าผมถ่ายอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
อ่าเอาไปครับ
คุณมาจับผมข้อหาแบบนี้ผมผมไม่กลัวหรอกคุณอยากเขียนคุณเขียนมามีอะไรผมก็
เพราะผมที่ตรวจสอบไงสำเนารถ
ลองฟ้องฝั่งศาล แล้วยังไงอ่ะเออคุณบอกเนี่ยสำเนารถนี่ป่ะ
อ่าก็สำเนารถผมตรวจสอบแล้วว่าชื่อคนขับกับคนผู้ขับขี่
เออ แล้วผมจะเอามาได้ไงถ้าผมผมถ้าผมขโมยมา
อ่าผมก็ต้องมีอำนาจตรวจสอบที่ครับผมผมเป็น
ก็ผมบอกแล้วนี่ไงว่าเนี่ยผมมีสำเนานี่เท่าแก่ผม
อืม
ผมพูดถูกป่ะ
ครับผมครับผมนะตรงนี้ตรงนี้ผมส่งพนักงานสอบสวนแล้วหมดหน้าที่ผมตัวนี้หน้าที่พนักงานสอบสวนมาดำเนินการอย่างไรนะครับ
เออ ก็ใช่ไง ก็แล้วแต่เขา
อ่าตัวคุณติดกระจกนะครับคุณติดใหม่นะครับ นะ
ผมจะตีอย่างเงี้ยคุณอยากผมก็คุณก็เขียนไม่สั่งมาผมก็ฟ้องศาลเอาแค่นั้นเอง
เอาครับผม
ครับครับใจเย็นๆนะใจเย็นๆเดี๋ยวขอดูก่อน รถใครครับคันนี้
รถเท่าแก่ครับ
อ๋อรถเข้าเข้า
นายภูลพรชัยภูหาพัฒนาสาร
อ่า อันนี้ทำงานอะไรกับเท่าแก่
เซลล์ครับพนักงานขาย
สี่โมงครึ่งวันวันจันทร์มาห้องนี้ได้ประชาสัมพันธ์นะ
เอาผมถามหน่อยว่าถ้าผมมีสำเนาเงี้ย
ห้องห้องสี่อ่ะ
มันตรวจสอบอะไรอีกอะ
เรียนหนักอยู่ห้องสองห้องสามนะ
แล้วเรา ทำไมไปเจอเขาที่ไหนยังไงสวัสดีพี่
นี่ครับ
ไปเจอ
ก็ผมขับมาปกติแล้วเขาขอเขาขอขอเอ่อไม่ได้ขอตรวจคือคือเขาเรียกแล้วเขาจะจับ คือผมบอกว่าโอเคถ้าคุณจะเขียนข้อหาติดกระจกไม่ถูกต้องคุณเขียนไปเลยครับเดี๋ยวผมไปปฏิเสธข้อหาแล้วไปเจอกันที่ศาล เขาบอกเอาขอสำเนา
แล้วใส่หมวกไหมเรา
ใส่ที่ปกติทุกอย่างครบถ้วน
แต่ว่าเขาเรียกเพราะว่าตอนแรกเพราะว่ากระจกเราไม่ปิดใช่ไหม
ใช่แค่นั้นเองไม่ไม่ไม่ติดติดนั่นไงครับหน้าติดเห็นไหมแต่แบบแบบนั้น
อ่าติดแต่ว่าเป็นอย่างนั้น มีการดัดแปลงนิดนึง
ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรคุณก็เขียนมาคุณก็ทำตามหน้าที่ของผมคุณมา
อ่า อ่า เสร็จแล้วเขาก็ถามหาทะเบียนเอ
อ่าสำเนา
สำเนารถ
ผมก็ยื่นให้เขาดู
อ่า
ผมไปเนี่ยผมขับขับรถมาสามสิบปีผมเพิ่งเจอเนี่ย
อ่า
มอไซค์ ไม่ใช่ผมเพิ่งขับนะ ผมจะสี่สิบแล้ว
ได้ ร้อยยี่สิบห้าไอ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆมันก็
มันมันใช่อ่ะพี่
มันอันนี้มันก็ถูกถูกแล้วอันนี้เราก็ขับถูกแล้ว
มันถูกป่ะ เออ มันไม่ถูก
รถใคร เราแค่เอาขับเอาของเขามาขี่เฉยๆอ่า
เออแล้วไงแล้วพอผมขับรถถ้าคนขับรถรับจ้างไม่ใช่รถชื่อรถเขาคุณไม่ต้องตรวจสอบทุกคันเลยเหรอ
แล้วเขาเขียนใบสั่งให้ยัง
ยังครับ
ก็ก็คงโดนเรื่องกระจกอย่างเดียว
เออก็เขียนมาที่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
อ่า ก็ไม่มีอะไร
ไม่ใช่คือคือเหมือนเขาเขาเหมือนกับจงใจจะจะเอาข้อหาคือพี่เข้าใจป่ะ
ใจเย็นๆเออ
ครับมอเตอร์ไซค์คันสีขาวใช่ไหม
เขา
ใช่ครับ
ไปเลื่อนออกนิดนึงหน่อยเลื่อนตรงนี้หน่อยรถหลวงเขาจอด
ขยับนิดนึงอ่ะ
ขยับหน่อย
แต่ใจเย็นๆใจเย็นๆผมไม่มีอะไรหรอกผมก็คุยตามความถูกต้องนั่นแหละไม่ได้เข้าข้างใคร
ผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรคืออะไร
มันอากาศร้อน นะพี่นะ
ต้อง เดี๋ยวนะ มันไม่ได้แก้ ใช่ กูมีครับ
ว่าสมพงษ์ไม่อยู่นะ
อ๋อแล้วแกไม่เขียนใบสั่งมาเหรอพี่พงศ์บอก
เออ
ถามแกเลยเขียนใบสั่ง
ไอ้นั่นน่ะ
เออ
เออก็แปลก
บอกแกเขียนใบสั่งเหรอพี่พงศ์ พี่พงศ์บอกแกมาเลยเขียนมาเลยจะเขียนข้อหาอะไรเขียน อาจจะเย็นๆนะใจเย็นๆอ่านั่งก่อนเดี๋ยวผมอธิบาย ตรงก็คือว่า
ออกไปสั่งแล้วก็ค่อยมาปรับวันหลัง
อืมก็เขียนใบสั่งมาก็จบแล้วใช่ไหม
ก็ใช่ไงผมก็บอกว่าให้เขาเขียนมาสิ
เออ ไม่เห็นต้องทะเลาะอะไรกันเลยเนี่ยผมดูแล้ว
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ไม่เห็นมีเรื่องอะไรเลยเนี่ย
เออเนี่ยผมน่ะผมมีเรื่องอะไรอ่ะผมบอกขอสำเนาคุณบอกขอตรวจสอบรถอ้าวอะไรอ่ะตรวจสอบอะไรผมอ่ะ
อืม
ผม
เดี๋ยว
ขับมาทุกสอนอส่งอย่างนี้เขาเขาก็ให้ผ่าน
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ไปถามเขามาก่อนว่าเขาจะเขียนข้อหาอะไรเพราะว่าตรงนั้นก็คือส่วนของคนจับ
ใครผมไม่เถียงนะคือผมเนี่ย
อ่า
ไม่ได้มีอคติกับตำรวจนะแต่ผมอะเข้าใจเขาทำงานคือคุณอยากเขียนอะไรคุณก็เขียนมาสิ
อืม
ผมว่าผมไม่ผิดผมก็ไปสู้ที่ศาล
อืม
ถูกป่ะ
อ่าถูกแล้วก็
เออ
คือตอนนี้เขาจับมาปุ๊บอ่าตรงนี้มาถึงร้อยเวรผมว่ามีความ
แล้วยังไงอ่ะ
อำนวยความสะดวก
ก็ใช่ไง
ให้ให้ความถูกต้องทั้งสองฝ่ายผมก็ต้องสอบถามมันนะว่าเขาทำอะไรกันยังไง
เออก็เนี่ยผมก็เล่าตามความจริงไม่ใช่ผมไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ผมโกหกไปนี่เลยนะ
ใช่ผมก็รับฟังไง อ่าถ้ามันเจอความผิดอ่าเจอเราก็ยอมรับใช่ไหมตรงนั้นว่ากระจกรถเรามีการดัดแปลง
คือผมพูดตามความจริงเลย เพราะผมก็บอกไงบอกว่าพี่ก็เขียนมาเดี๋ยวผมไปปฏิเสธข้อกล่าวหา
ก็จบแล้วนี่ไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย
เอ
<laughs> ผมก็ดูแล้วไม่เห็นมีอะไร
อ ผมก็บอกว่ามันมีอะไรเลย
ก็แค่มันเป็นเรื่องอารมณ์กันเล็กน้อยใช่ไหม
คุณก็เขียนมาสิ เออ
มีอารมณ์กันทีนี้มันร้อนๆมีอารมณ์กัน
แล้ว อ่ะแล้วเขาเป็นตำรวจอ่ะแล้วเขาจะมีอารมณ์กับผมได้ไงผมพูดกับเขาดีๆบอกเอาพี่เขาเขียนมาครับเดี๋ยวผมไปปฏิเสธข้อกล่าวหาไปสู้กันที่ศาล ถูกปะ ผมทำตามสิทธิ์ของผม
ก็ให้เขาเขียนใบสั่งมาแล้วค่อยว่ากัน
ถูกไหม เออ
จะจ่ายไม่จ่ายก็เรื่องของเรา
ใช่ไง
ก็เรื่องของเรา
ไม่ใช่ผมเพิ่งโดนนะผมก็โดนสอนอนี้มาก็บ่อยหลายครั้ง
พี่พงศ์ว่าไงครับ
โดนอะไรอ่ะมันยังไง
เรื่องกระจกแหละเรื่องกระจกเรื่องเดียวแหละ อ่าบอกแกเขียนใบสั่งมาเลยว่าแกจะเขียนว่ายังไง
ออกไปสั่งไป มีอะไรมีพร้อมใช่ไหมก็ออกไปสั่ง
อ่าสำเนามีสำเนามี
แต่ว่ายังไม่พร้อมก็ออกไปสั่ง
ก็บอกแกเขียนไปเลย
อะไรไม่พร้อมครับ
ไม่ใช่ไม่พร้อมชำระเงินไง
ผมไม่ชำระอยู่แล้วผมให้ศาลตัดสิน
ก็ออก
ผมพูดเลย
ก็ออกไปสั่งไปนะ
อ้าวใครออกอ่ะ
อุปกรณ์
ใครคนสั่ง
ผู้กองมาจับเนี่ยเหรอ
ไม่ส่วนควบ
แกไม่ได้ให้ใบสั่ง
คุณคุณต้องเขียนให้ถูกด้วยนะว่าผมผิดอะไร
ถ้าถึงเรียกผู้กองมาดิ
เอาพี่พงศ์ไปบอกแกหน่อยเขียนเขียนใบสั่งมาตามนั้น
อุปกรณ์ดัดแปลงแปลงสภาพมาคายสแปลสภาพ
ผมไม่ได้ดัดแปลงผมมีกระจก
ฟังนี่
ครับ
คุณฟังผมดิคุณไม่เออกระจก
เพราะนี่ผมฟังพี่อยู่นี่เออ
ผู้กอง
ของคุณเหมือนชาวบ้านเห็นไหมล่ะ
ใช่
เอา
ที่เขาออกมาจากร้านเป็นไง
ก็ก็
อันนั้นน่ะถูกต้อง
แล้วทีรถคนอื่นเขาแต่งอ่ะ
แต่เขาเขาเจอเขาก็ปรับ
อืมเอาเอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรงั้นผมไม่เถียงกับพี่ละเพราะว่าเถียงไปก็มีแต่อารมณ์ผมก็ให้เขียนมาคุณอยากเขียนเขียนมา
จับ เออ เออ ก็พูดตรงไปต่างคนก็มีอารมณ์เหมือนกันนะเออ
เออเออ ก็เขียนมาก็เขียนมาก็เขียนมาโอ้ไม่เอาหรอกครับโดนกระจกชาวบ้านเขาเขาด่าพ่อด่าแม่เอา
ถ้า ถ้าคุณใส่ตามนั้นเขาก็ไม่นั่น กระจกอะไรอ๋อมันยื่นเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
มันโดนกระจกรถคนอื่นอ่ะเขาด่าด่าผมอ่ะเออ
มันเกี่ยวเยอะ เกี่ยวเยอะอ๋อเข้าใจ ทีนี้ว่าที่ความถูกต้องมันต้องควรนั้น
เอาเลยครับไม่เป็นไรผมก็สู้ที่ศาลเท่านี้เอง
เออไม่เป็นไรอะไรนั่นเขาว่า
คือไอ้ตัวคนก่อเหตุมันด่ายิง
ไม่แล้วมามามาขอตรวจสอบรถอะไร
ถ่าย หันหลังหนีแล้วผู้หาหลังสี่ห้า
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจ
ถือถือวิ่งไล่ไปตีมัน
ต้องตรวจสอบมากหรอกรถไม่ได้ขโมยมา
วิ่งมาแทงอยู่เนี่ยสวนมีดเลย
ผมไม่ได้ขโมยผมไปเนี่ย
ต้องดูคนมันต้องดูคนด้วย
พิจารณาเลย
โอ้โห
คุณโดนแทง
บ้าบอคอแตกอะไรวะงงชิบหาย
ผู้ต้องหาเนี่ยถือน้ำหนักไปก่อน แล้วก็หันหนี
อ่า
หันเดินไม่รู้มันถึงขนาดนี้สามสี่เก้าแล้ว
ไอ้คนโดนถอยไอ้ถือไป
ถือนี่ไอ้ที่เจ็บนี่แหละ
ผิดตรงกระจกนิดเดียวนะ
ไปตีมันถือ
ผมไม่มีปัญหาผมบอกเขาแล้วบอกว่าเขียนมาสิเดี๋ยวผมไปปฏิเสธข้อกล่าวหา
สวนเลย
จะแปลงสภาพรถ กระจก
อันนี้ถุยน้ำลายทำร้ายร่างกายนะ
รถกระจก
เป็นคนก่อเหตุก่อน
แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูป
ก่อเหตุ
เขาก็ถ่ายไปนะตอนเขาจับเขาก็ถ่าย
ไม่ได้
เออ
แต่มันมันก็ทำแค่นั้น
ก็ได้รู้ว่ามันผิดตรงไหน
ก็แค่ถุยน้ำลาย
เออก็เขียนมาผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
สาม
อยากเขียนก็เขียนมา
อ้างไอ้นั่นใช่ไหมบันดาลโทสะ
แต่ว่ามันไม่อันนั้นมันแย่แต่ว่า
เดี๋ยวรอก่อนรอให้เขาเขียนไป
รอแป๊บเดียวรอแป๊บ
เพราะว่าผมไม่ใช่คนจับผมก็ไม่รู้เขาจะเขียน